สวัสดีค่ะเคจี m e นะคะวันนี้เรามาเที่ยวกันที่สวนสาธารณะค่ะแล้วก็ได้พกจักรยานมาจากที่บ้านด้วยนะคะก็จะมาฝึกเคจีให้ปั่นจักรยานเนาะยังไงก็รอรุ่นกันนะคะว่าเคจีจะปั่นได้หรือเปล่าเนาะยังไงก็ขอกำลังใจให้เคจีด้วยนะคะวุตโตโคโมาโนคิเตะมาโนคิเตะจ

เคจีเขาขอถ่ายวิดีโอเองนะคะนี่วันนี้ว่าหัดขี่จักรยานเนาะแล้วก็ขี่มาจนถึงบ่อน้ำแล้วนะคะเขาก็บอกว่าขอแวะถ่ายรูปนิดนึงเนาะเวะ ผู้พิการถ่ายจักรยานตัวเองด้วยค่ะน่าเห็นดูโอเค จะนอกาุดเนยกปุกเปะไปยพอดีว่ารถจักรยานเคจิยางแบนนะคะเราก็เลยจูงจักรยานเคจิมาที่ร้านขายผักตรงนี้นะคะซึ่งที่นี่เขาจะมีที่สูบลมให้ด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ร้านดันปิดนะคะ เราก็เลยไม่มีทางเลือกเนาะก็เลยจะให้ป้าไปซื้อมาให้นะคะก็ให้เคจิเล่นที่สนามเด็กเล่นรอก่อนค่ะมนีเด็ว่าเวาเอยะวาเลนเนยน่ารักน่าอักรักน่่รักน่่าาน่าันา่ ป๊าๆกํากลังขี่จักรยานไปซื้อที่เติมลมให้เคจินะคะที่เช่าจักรยานตรงนี้เนาะก็15นาทีป,าป๊าบอก70เยนเนาะนี่ก็คือจักรยานที่ป๊า,ปายืมไปเมื่อกี้นะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะวิธีการใช้นะคะก็จะใช้สแกนบาร์โค้ดจากโทรศัพท์เนาะแล้วก็มีสเต็ปหนึสตามนี้เลยนะคะนี่ประป้าบอกว่า15นาที70เยนนะคะก็ชั่วโม,มงหนึ่งก็200เท่าไหร่สองร้อยเยนเนะาะก็ประมาณ80กว่าบาทนะคะ นี่เนาะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะแล้วก็นี่มีตรงนี้ด้วยอที่ที่วางโทรศัพท์นะคะเอาไว้ดูแผนที่เนาะแต่ว่าเหมือนจะมีแค่คันเดียวอะ่ะคันอื่นไม่มีนะคะที่เอวางโทรศัพท์ไม่รู้ว่ามีใครลืมไว้หรือเปล่านะคะ <laughs> 小さいね帰りなま買ってきましたけど。うん พ่อพาไปซื้อที่ส okay, ูบลมมาแล้วนะคะไทยขอบคุณนะพ่อขอบคุณมากยังยังอ๋อกลับมโอเคเรียบอいくら พ่อพ่อด่สินั่ั210เยน43าทีไปกัน43นาทีค่าที่ยืมนะ43นาทีเท่าไรนะ210เยนเกค่าเรียกออจ่ายโดยใช้เครดิตการ์ดนะคะไอมูวาอบเด เคจิเขาอยากจะทำเองนะคะอาชิจะรอดไหมอืมอ่ะโจจโคุเคิกกคิกกอคิกะอมุสต์ไ่มาต่อなんでรかる ไปทำเป็นน่ะ <laughs> เป็นทำเป็นน่ะเก <1, 500 S 1> ่งมากรโดได้ดันนะที่สูบลมป๊ป๊าบอกว่า1นึ่ห้าเยนอีกหรอไทยบาทปะห้าร้อยบาทห้ารอยสี่ร้อยห้าสิบาทนะคะอันนี้ห้าบาทนะสี่ราสิบเดีบาทนะ ออกจากบ้านมาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ปั่นเลยนะคะพื้นวายอยู่กับที่สูบลมกม่าจะได้ฝึกเนาะพาที่ตกดินพอดีนะคะวันนี้โดโอเคไม่ดไดแต่สูบลมนี่ก็จะกิน กินเวลาไปน่าจะครึ่งชั่วโมงได้เนาะเพราะเคจิเขาจะเติมเองนะคะบุเรกิบุเรกิยูเทิร์นชิมาสใหเรายูเทิร์นเก่งแล้วเก่งแล้วอะโจเซโจสุ่มาต่อยูเทิร์นชิมัสยูเทิร์นชิมัส

<ao> い降りたいよ。<laughs> パパ、パパれよな。<laughs> ちょっとどこ行くあっちないよ。ここ。<ヨ> <laughs> おうもう、持ってこれって押してね、押せる押して自分で電気ない疲れていいよ疲れてやってみてちょっと自分で電気ないよはい、ここにほら、やって電気ないできないできない疲れた疲れたこうやってできるできない疲れないよほら、パパ電気だ疲れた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 

ก่อนหน้านี้ขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าตอนนี้น่าจะแบบโควิดเยอะขึ้นเยอะเลยเนาะเขาก็เลยไม่ให้ขึ้นแล้วค่ะอืมโควิดนะถูกมั้ยโยใช่ถูกมั้ยโยไปดูมิ้นท์ไปค่ะฮันโโควิดโควิด นี่นะคะเขาก็ล็อกกุญแจไว้เลยเข้าไปไม่ได้แล้วเนาะก่อนหน้านั้นมากับคุณย่ายังเข้าไปเล่นได้อยู่เลยนะคะตอนนี้ห้ามเข้าแล้วแต่ที่นี่เนาะใบไม้ยังสวยอยู่เลยนะคะในโตเกียวใบไม้สีเหลืองยังสวยอยู่เลยนี่สวยด่ะ กินจีมาขึ้นโกลคาร์ดนะคะรอบละหนึ่งร้อยเยนนะคะเกจิจะขึ้นสามรอบไอโดโซ いしはい。 ้รอบสุดท้ายแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วสำหรับวันนี้ก็เป็นวันของเคจ g อีกแล้วนะคะ ก็ดูเคจิทั้งสนุกแล้วก็มีความสุขเนาะสำหรับการปั่นจักรยานวันนี้เคจิก็ทำได้ดีขึ้นเยอะกว่าคราวที่แล้วมากๆเลยละค่ะก็มีคอมเมนต์แนะนำมานะคะว่าให้เปลี่ยนสนามเนาะวันนี้แม่เคจิก็พาเคจิมาเปลี่ยนที่ฝึกนะคะก็สามารถทำได้ดีขึ้นค่ะแม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อย,อยของเคจิค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ